แม่ทัพภาคที่ 2 หยุดเดี๋ยวนี้ รัฐบาลบอกขาดอะไรให้เรียกมา อย่าเพิ่งโพสต์ขอชาวบ้าน กลางลมร้อนปลายฝนต้นหนาวการเมืองก็เดือดไม่แพ้แดดตอนเที่ยง เหตุเกิดจากเสียงกระซิบกระซาบในโลกออนไลน์ว่ามีสิ่งของที่กองทัพบก โดยเฉพาะกองทัพภาค 2 ต้องการใช้อย่างเร่งด่วน ท่านแม่ทัพได้เปิดเพจขอรับบริจาคอย่างเร่งด่วน แต่ก่อนที่จะมีการวางกล่องบริจาคข้างปืนกล รักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรม ก็รีบกระโดดลงสนามแถลงเสียงดังลั่นว่า ขาดอะไรให้บอกไม่ต้องโพสต์ขอจากประชาชน ถ้าลูกปืนหมดโทรหาผม ไม่ต้องวิ่งไปบอกชาวบ้าน เพราะนายภูมิธรรมย้ำชัดว่า รัฐบาลพร้อมควักงบกลางจัดให้ จะเป็นอุปกรณ์สนาม รถทหาร หรือแม้แต่เสื้อเกราะ ก็บอกได้หมด ขอเพียงให้ส่งเรื่องมาตามขั้นตอนทางราชการ เพราะการให้แม่ทัพไปโพสต์ขอรับบริจาค อาจทำให้ภาพลักษณ์กองทัพกลายเป็นเหมือนวงดนตรีเปิดหมวก หาเงินซื้อเครื่องดนตรีเอง แต่ประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องใครจะซื้อให้ แต่มันสะท้อนโครงสร้างการบริหารงบประมาณของประเทศ ถ้าหน่วยงานระดับแม่ทัพต้องออกมาขอรับบริจาคจริง ๆ นั่นอาจแปลว่าช่องทางงบประมาณไม่ถึง หรือมีกระบวนการจัดซื้อที่ล่าช้าเหมือนเต่าคลานผ่านโคลน ซึ่งรัฐบาลเองก็รู้ว่าภาพแบบนี้มันแทงใจประชาชน เพราะจะทำให้คนสงสัยว่างบกองทัพที่กินไปทุกปีหายไปไหน มันก็พูดยาก สงสารกองทัพที่เหตุความไม่สงบก็ยังเดือดอยู่ทุกวัน บางครั้งบางเวลาการของงบจากทางการเห็นทีจะไม่ทัน เขาจะยิงมาอยู่แล้ว แต่เรายังมัวแต่คำว่าจัดหา ซึ่งหากผิดก็คงผิดกันทั่วประเทศ แต่หากมองความเป็นจริงแล้ว ส่วนหนึ่งก็คิดว่าท่านแม่ทัพของเรานั้นทำถูกแล้ว ยังไงชีวิตและบุคลากรกองทัพและประชาชนสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด โดยเฉพาะจากทีมสนับสนุนจากหลาย ๆ ฝ่าย ต้องขอชื่นชม ที่ส่งมอบให้ทั้งโดรนเสื้อเกราะบังเกอร์ทหาร และสิ่งของอื่น ๆ อีกมากมาย ยันกางเกงใน ถ้ารอรัฐสงสัยเราอาจแพ้เขมรชัวร์ๆไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ก็คงจะหวังดีกันทั้งสองฝ่าย ยังไงก็หวังว่าคุยกันดีๆ ให้จบลงด้วยข้อยุติด้วยดี ให้รัฐทำงานให้ไวกว่านี้ เชื่อเหลือเกินว่ากองทัพคงไม่ต้องอาศัย ประชาชนที่ยังลำบากอยู่ ใครเห็นว่าสิ่งที่เราพยายามสื่อมันพอมีประโยชน์ ก็ฝากแชร์ต่อๆกันด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ